สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องกรดโรคกรดไหลย้อนหรือโรค GERD นะครับ โรคกรดไหลย้อนเนี่ยคือคือโรคในสภาวะที่กรดหรือน้ำย่อยในกระเพาะอาหารเนี่ยไหลย้อนนะครับจากในกระเพาะเนี่ยผ่านหลอดอาหารออกมา คือในกลไกร่างกายคนเราเนี่ยพอเราเคี้ยวอาหารอาหารก็จะผ่านทางหลอดอาหารลงไปยังกระเพาะ ทีนี้ระหว่างที่หลอดอาหารกับกับกระเพาะเนี่ย โดยธรรมชาติมันจะมี sphincter หรือลิ้นที่ปิดเปิดมันมันจะแค่ลงได้อย่างเดียวมันดันเอ่อไม่เพื่อป้องกันไม่ให้อาหารในกระเพาะเนี่ยดันขึ้น แต่เนื่องจากสภาวะที่ภายในกระเพาะหรือลำไส้เนี่ยมีการอักเสบ พอเกิดการอักเสบเนี่ยมันก็เกิดการหลั่งกรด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 ปริมาณมากเมื่อมันไม่มีที่ไปมันก็จะดันขึ้นมานะครับก็เลยทำให้เราปวดแสบปวดร้อนบริเวณลิ้นปี่และลำคอนะครับแล้วก็บางทีก็มีรสเปรี้ยว รสขมจากกรดไหลย้อนที่มันย้อนกลับขึ้นมา สภาวะนี้นะครับก็ทำให้เกิดความเจ็บปวดแล้วก็รำคาญต่อชีวิตปกติสุขของคนเรา นะครับ การรักษาทั่วๆไปก็ทำได้แค่กินยา เอ่อที่เป็นเหมือนด่างที่ไปยับยั้งกรดให้มันลดน้อยลง มันได้ก็แค่เป็นเพียงการบรรเทานะครับแล้วโรคนี้ก็เป็นกันได้จากสาเหตุของโรคนี้มันมาได้หลายทางนะครับตั้งแต่การการที่คนเราชอบดื่มกินเหล้าก็เป็นสาเหตุอย่างหนึ่งดูดบุหรี่ นะครับรวมไปถึงการทานอาหารจำนวนมากแล้วอาหารที่มีรสชาติเปรี้ยวหวานมันเค็มจัดก็ทำให้เกิดเป็นโรคนี้นะครับในบางครั้งการที่เรากินยาเช่นยาลดการปวดยาประเภทกลุ่ม เอ็นเซด ก็ทำให้เกิดเนี่ยเป็นโรคนี้ได้ด้วยเช่นกัน นะครับแล้วเป็นที่น่าแปลกว่า ก่อนหน้านี้เราไม่มียาที่มาบรรเทารักษาโรคนี้ได้โดยตรงก็ทำให้ผู้ป่วยต้องทรมานแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างไม่เป็นปกติสุขทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของคนเนี่ย ลดต่ำไป นะครับจวบจนกระทั่งมา บริษัท ดีท็อกซ์ ประเทศไทยจำกัด ได้คิดค้นแล้วก็วิจัย ขมิ้นชัน ที่มีมีประสิทธิภาพลดลดการอักเสบลงมาได้ แล้วทำให้ขมิ้นจุดด้อยของขมิ้นชันที่มีอยู่ในสองข้อคือข้อที่หนึ่งการดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเนี่ยต่ำจนแทบจะไม่มีเลย ประการที่สองความคงตัวของขมิ้นชันที่มันสามารถสลายตัวได้ง่ายโดยเฉพาะในสภาวะด่าง ก็จะสลายตัวได้ภายในไม่ถึงหนึ่งนาที ขมิ้นชันก็จะถูกสลายตัวไปหมดไม่ไม่ทำให้เกิดไม่เกิดผลใดๆต่อการรักษาไม่ว่าขมิ้นชันนั้นจะผ่านการสกัดออกมาแล้วหรือกินขมิ้นชันที่เป็นผงเป็นแคปซูลหรือเป็นตอกเม็ดก็ดีกินเข้าไปไม่เกิดผลใดๆเลย นะครับ บริษัท ดีท็อกซ์ ประเทศไทยจำกัด โดยตัวดรโยจิเอซุเระนะครับ ซึ่งเป็นนักวิจัยชาวญี่ปุ่น ร่วมกับผมและทีมงาน เราได้ทำการวิจัยขมิ้นชันละลายน้ำมาถึงวันนี้เข้าเข้าปีที่ห้าขึ้นไปถึงปีที่หกแล้วที่เราทำวิจัยมา จนเราทำให้ขมิ้นชันของเราเนี่ยเกิดการละลายน้ำได้อย่างได้อย่างค่อนข้างจะดีมาก ละลายได้มากกว่าปกติ เอ่อเราเราสกัดสารเคอร์คูมินอยด์แล้วทำให้เคอร์คูมินอยด์เนี่ยมันเกิดการละลายน้ำได้พอละลายน้ำได้มันก็เกิดการดูดซึมได้ ในกระบวนการทำของเราเรามีการห่อหรือก็เรียกว่า encapsulate ไอตัวขมิ้นขมิ้นชันสารสกัดในขมิ้นชันคือเคอร์คูมินอยด์เอาไว้ ก็เลยทำให้มันสามารถทนต่อสภาวะกรดและด่างได้ เมื่อมันลงไปที่กรด แล้วแล้วสภาวะที่เราทำมันเป็นกระนูมันเล็กเล็กขนาดไมเซลก็ขนาดเท่าๆไวรัสนะครับมันจึงสามารถที่ดูดซึมผ่านไปยังจุดอักเสบในกระเพาะอาหารได้แล้วไปลด พอลดอาการอักเสบสารสารอักเสบก็คือกลุ่มไซโตไคน์ก็ถูกยับยั้งไม่ถูกไม่ถูกหลั่งออกมา ก็ทำให้ปริมาณกรด ที่เอ่อที่ที่ที่ออกมาจากสารสิ่งแปลกปลอมที่ออกมาในกระเพาะอาหารเนี่ยพลอยลดต่ำลงไปด้วย ขณะเดียวกันพอไปถึงลำไส้เล็ก สารตัวนี้นะครับมันก็จะมีน้ำดีลงมา ขณะที่น้ำดีลงมามากระแทกกับไอ้ตรงส่วนที่เป็นเอ่อ เคอร์คูมินอยด์ที่เรา encapsulate มันเอาไว้เนี่ย ไอสารที่เคลือบอยู่ข้างนอกมันมันยังมีเวลาที่จะเอ่อเอ่อป้องกันตัวมัน จนกระทั่งตัวเปลือกข้างนอกมันหลุดพอเปลือกข้างนอกมันหลุดระยะเวลานั้นเพียงพอที่จะทำให้เคอร์คูมินอยด์เนี่ยดูดซึมผ่านเส้นเลือดดำ hepatic portal vein ไปที่ตับก็ไปช่วยทำให้อาการตับลดอาการอักเสบในตับลงไปถึงเข้าสู่ไต ออกมาสู่กระเพาะปัสสาวะพอเราฉี่ออกมามันก็จะกลายเป็นสีเหลือง นะครับอันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ผิดปกติเราไม่ต้องตกใจแต่นี่เป็นการพิสูจน์หรือยืนยันให้เห็นว่าขมิ้นชันของเราเนี่ยสามารถดูดซึมเข้าไปลดอาการอักเสบในกระเพาะอาหารและลำไส้เล็กได้ส่งผลให้โรคเกิร์ดนะครับหรือโรคกรดไหลย้อนรวมไปถึงโรคกระเพาะและยังมีของแถมคือทำให้การอักเสบในตับจากคนที่เราเอ่อไม่ว่าจะเป็นอักเสบของการดื่มเหล้าหรือดื่มเบียร์นะครับตรงเนี้ยแล้วรวมไปถึงการกินยาบางชนิดเนี่ยที่มีการสะสมในตับเนี่ยที่มันเกิดการอักเสบเนี่ยพลอยอาการดีกลับขึ้นมาด้วยนะครับนี่เป็นข้อดีและเป็นนวัตกรรมอย่างหนึ่งของคนไทยเรานะครับซึ่งนำออกสู่ สายตาชาวโลกนะครับจนวันนี้เราได้รับการยอมรับแล้วก็ได้รับการตอบรับ ทั้งคนไทยและชาวต่างประเทศอย่างดีมากผมก็ขอขอบคุณไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็คอยติดตามผลิตภัณฑ์เราต่อไปเราจะมีผลิตภัณฑ์ที่ทรงคุณค่าผ่านการวิจัยออกมาสู่ท่านอีกในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ